สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Plant versus Undead นะครับ ก็จะมาบอกวิธีการเข้าฟาร์มนะฮะผ่านคอมนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้าเบราว์เซอร์นี่ไม่สามารถเข้าหน้าฟาร์มได้แล้วนะฮะหายไปหมดแล้วนะครับ ที่เราเคยเข้ากันรดน้ำมาก่อนนะฮะ ต้องมาเข้าผ่านโปรแกรม อ่า BlueStacks แทนนะครับ ก็อันดับแรกก็ต้องไปโหลด BlueStacks ก่อนนะ BlueStacks dot com นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อย ติดตั้งให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ โอเค พอเพื่อนๆติดตั้งเสร็จแล้ว นี่ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็มาเข้าใน BlueStacks เลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เข้ามาปุ๊บ แล้วก็เข้ามาในเว็บเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เข้ามาใน plant vs undead dot com นะครับ จะเร็วหน่อยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่ทันก็วนกลับไปดูนะครับ แล้วก็กด PVE Mode นะครับ กดดาวน์โหลดเลือก Android นะฮะ ใน BlueStacks หน้านี้เราอยู่ในโปรแกรม BlueStacks นะเพื่อนๆ กด Android แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับปุ๊บ แต่ของผมกดดาวน์โหลดแล้ว ผมก็กดติดตั้งเลยแล้วกันนะครับเพิ่งคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่ติดตั้งสิ อ่า ติดตั้งเสร็จปุ๊บอลองเปิดดูซิเป็นยังไงบ้าง โอเคเนี่ยเข้าได้แล้ว อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องไปตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ อ่า ผมปิดก่อนนะเพื่อนๆ เข้าไปตั้งค่าภาษาก่อนนะ ตอนนี้เป็นภาษาไทยใช่ไหม ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่งั้นค้างนะฮะ ผม อันนี้คือเพื่อนๆเป็นกันหลายคนนะ ค้างนะครับ อ่า บันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเค เดี๋ยวแล้วเราจะไปเอา คิว อาร์ code ยังไงนะครับ มาเข้าหน้า Account ของเรานะครับ อันนี้เป็นที่เราเคยใช้ปกติเนาะ เชื่อมกระเป๋า MetaMask เรียบร้อยเนาะ My Account ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลยเนาะ เพราะตัว ไอ ดี นี้ผมไม่มีอะไรเลยนะฮะ My คิว อาร์ code นะครับ นี่ครับ เป็นอันนี้นะครับ เราคลิกขวา Save อ่า ผมขออนุญาตเซฟเป็นหน้า Desktop เลยแล้วกันนะ ง่ายดี พิมพ์ว่า พี วี ยู พี วี ยู แล้วกัน พี วี ยู พี วี ยู Save Save นะครับ โอเค อ่า ก็จะอยู่หน้า Desktop นะ ผมไปดูก่อนอยู่ไหมอ่า นี่นะครับ เป็นอยู่หน้า Desktop นะ แล้วเราก็เข้ามาใน BlueStacks ต่อนะครับ นี่อยู่ในโปรแกรม BlueStacks เข้า System System App นะครับ เลือก Media นะครับ Manage ตรงนี้นะครับ ทันไหมเพื่อนๆเร็วไปก็วนกลับไปดูนะครับ เลือก Import from Windows นะครับเพิ่มแล้วเราก็มาเลือกไฟล์ที่อยู่ Desktop เรา โอ้โห โคตรเยอะเลย แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน พี วี ยู พี วี ยู อยู่ไหนเนี่ย พี วี ยู พี วี ยู โอเค ผมก็จิ้มตรงนี้แล้วกันนะ อ่านี่พี่เจอพอดี โอเค กด Open นะครับ โอเค แล้วมันก็จะเข้ามาในนี้แล้วนะครับ เราก็ปิดอันนี้ไปแล้วไปเข้าแอป ฟาร์มของเรานะครับ ฟาร์ม PVU นะครับ ปึ๊บ อ่า อย่าลืมเปลี่ยนภาษานะเพื่อนค้างกันหมดนะฮะ หลายคน Choose from Photo นะครับ ตกลงไปนะฮะ แล้วก็เลือกเนี่ยนะครับ ที่เราเลือกมาจากเดสก์ท็อปเมื่อกี้นะฮะ กดเข้าไปปึ้ง อ่า เข้าได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กด New Farm นะครับ โอ้โห นี่ได้เลยนะฮะเนี่ย แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ในที่สุดเราก็เล่นผ่าน BlueStacks ได้นะครับ ผ่านคอมโดยไม่ต้องผ่านมือถือแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบยังไงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ